สวัสดีครับ วันนี้เรื่องราวที่จะนำเสนอนะครับเป็นเรื่องราวของกองบัญชาการของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมันในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั้นขนานนามตัวเองว่าเป็นทหารคนแรกของอาณาจักรเยอรมัน อันเป็นการแสดงออกถึงความเป็นชายชาติทหารที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินเยอรมันเป็นคนแรก สิ่งที่เขากล่าวไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินเลยไปจากความเป็นจริงเท่าใดนัก เพราะว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เคยทำการรบในแนวหน้าของสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่ 1 มาอย่างโชกโชน จนได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบมาแล้ว ดังนั้นเมื่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพเยอรมัน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในฐานะผู้บัญชาการทางทหาร ผู้ซึ่งมีความประทับใจในความเป็นนักรบ นักยุทธศาสตร์ของอดีตจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นจูเลียสซีซ่า จักรพรรดินโปเลียนมหาราช พระเจ้าเฟเดริกมหาราช ผู้ซึ่งมักจะบัญชาการรบอยู่ในแนวหน้า เคียงข้างกับนักรบของพวกเขาเสมอ ด้วยเหตุนี้เองอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จึงสั่งให้มีการจัดสร้างกองบัญชาการของท่านผู้นำ ซึ่งเป็นสถานที่บัญชาการรบของเขาตามพื้นที่ต่างๆใกล้กับสมรภูมิ ซึ่งแตกต่างจากผู้นำประเทศอื่นๆ ที่มักจะบัญชาการรบหรือว่าวางแผนอยู่ในเมืองหลวง ไม่ว่าจะเป็นโจเซฟ สตาลิน ผู้บัญชาการรบอยู่ที่พระราชวังเครมลินในกรุงมอสโก วินสตัน เชอร์ชิล บัญชาการรบอยู่ที่บ้านเลขที่ 10 ถนนดาวนิงในกรุงลอนดอน หรือว่าอย่างประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ก็บัญชาการรบอยู่ที่ทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตันดีซี แต่สำหรับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เขาสร้าง กองบัญชาการของเขากระจัดกระจายอยู่ในยุโรปถึง 14 แห่งครับ ไม่ได้อยู่ที่กรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมันเพียงแห่งเดียว เรามาดูกันครับว่ากองบัญชาการของเขาที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วยุโรปที่สำคัญมีกองบัญชาการอะไรบ้าง แห่งแรกครับคือกองบัญชาการรังแห่งภูผา กองบัญชาการภาคสนามของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ที่ถูกใช้บัญชาการรบในยุโรปตะวันตก ที่มีชื่อว่ากองบัญชาการรังแห่งภูผาหรือเฟลเซเนส ซึ่งเป็นกองบัญชาการภาคสนามแห่งแรกๆในสงครามโลกครั้งที่ 2 ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ตั้งอยู่ที่บริเวณภูเขาไอเฟล ใกล้กับเมืองบาดมุนสเตอร์ไอเฟลของประเทศเยอรมัน เป็นกองบัญชาการที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีอาคารปีกไม้ธรรมดาเพียงแค่ 4 หลังเท่านั้น ห้องประชุมทางยุทธการ ซึ่งถูกใช้เป็นห้องแผนที่ก็เป็นเพียงห้องโถงชั้นเดียวธรรมดา ส่วนที่พักของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั้นก็เป็นอุโมงค์ใต้ดินที่มีขนาดไม่ใหญ่โตมากนัก มีหลังคาคอนกรีตโผล่พ้นแนวพื้นดินขึ้นมาประมาณ 2 เมตร ปกคลุมด้วยตะข่ายพลาง ผสมผสานกับต้นหญ้าจริงที่ปลูกขึ้นบนพื้นที่หลังคาตรงนั้นนะครับ แต่ถึงแม้ว่ากองบัญชาการรังแห่งภูผาจะมีขนาดเล็ก แต่กองบัญชาการแห่งนี้ก็มีความสำคัญอย่างมากในหน้าประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะว่าเป็นสถานที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ใช้วางแผนในการส่งกำลังทหารเข้าไปในประเทศโปแลนด์ในปีค.ศ. 1939 และที่สำคัญคือใช้บัญชาการรบในวันที่ 10 พฤษภาคม ค.ศ. 1940 ซึ่งเป็นวันที่เปิดยุทธการสีเหลืองหรือว่าฟาวเกล็บเพื่อส่งกำลังทหารรุกเข้าไปในประเทศฝรั่งเศสและกลุ่มประเทศต่ำจนนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสในที่สุดนั่นเอง มีบันทึกว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เดินทางมาถึงกองบัญชาการรังแห่งภูผาเมื่อเวลาตี 5หรือว่า 5 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤษภาคม ก่อนการรุกจะเปิดฉากขึ้นเพียง 35 นาทีครับ กองบัญชาการแห่งนี้มีพื้นที่จำกัด จนกระทั่งนายทหารติดตามต้องไปพักอยู่ที่หมู่บ้านโรเบิร์ตซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก โดยต้องอาศัยพักตามบ้านของชาวบ้าน เพราะว่าเมืองนี้ไม่มีโรงแรม ส่วนอาคารศูนย์กลางของหมู่บ้านก็ถูกดัดแปลงให้เป็นโรงภาพยนตร์ เพื่อฉายภาพยนตร์ข่าวการรบในแนวรบด้านนี้ และฮิตเลอร์ก็มักจะไม่พลาดที่จะเดินทางมาชมภาพยนตร์เพื่อติดตามสถานการณ์การรบนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อการรบในฝรั่งเศสดำเนินไปอย่างรุนแรง เขาก็สั่งการให้ย้ายกองบัญชาการจากที่นี่ไปยังกองบัญชาการรังนกอินทรีเนื่องจากมีความกว้างขวาง แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่า ภายหลังจากปีค.ศ. 1940 แล้ว ก็แทบไม่มีหลักฐานเลยนะครับว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้หวนกลับมาที่สถานที่แห่งนี้อีก ในปีค.ศ. 1945 กองบัญชาการรังแห่งภูผา ก็ถูกโจมตีทางอากาศถึง 2 ครั้ง จนได้รับความเสียหายอย่างมาก และในที่สุดทหารเยอรมันก็ระเบิดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจะล่าถอยไป ทำให้ในปัจจุบันกองบัญชาการภาคสนามดังกล่าวแทบไม่เหลือซากปรากฏให้เห็นอีกเลยนะครับ นอกจากซากคอนกรีตของอุโมงค์ที่เคยเป็นที่พำนักของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เท่านั้นเอง